Hi Vlog
Hi Vlog ของเรา อินเสิร์ต
ลงไปเรื่อย
พุงเปิด
ๆ
ลมพัดพุงเปิด
มานี่
มันมีหลายที่นะ
ลงได้
กูนอนรังสิตทำไม กูบอกแล้ว กลับบ้านนอน Birthday vlog สุดมอม
คือเที่ยวแบบ plan นะแต่ plan อะไร
ไม่ได้ตามแผนเลย
นี่
เลิศเลิศเลยล่ะหุ้ย
มึงลิปกูหมดแล้วอ่ะมีใครมีลิปชมพูชมพูให้
สั่งอย่างเดียวใจคุณบอย
สั่งอย่างเดียวแล้ว อุ้ยดอกไม้เขาใช้ดอกไม้จริงด้วยนะมึง สวยนะเนี่ย
คือกูปวดแขนนะเนี่ย
น้องจ๋า ป้าว่ามีเรื่องอะไร
ไม่ตรงอะไรเลยเป็นเหี้ยหรอ
ใช่จะกินข้าวกันไหม
เอาไหม พี่คะ ช้อนหายไปหนึ่ง
ไม่ได้เอา โคตรขี้เมาเลยแป๊บนึงนะป้าขอเนี่ยแป๊บนึง ไม่มีขี้ เฮ้ยเดี๋ยวให้จิบกับพรีวิว
ออกพร้อมกันได้ปะ
คิดกันหน่อยแม่
เราแต่เราไม่ อืมอะไร <laughs> ทีมก็ธุรกิจแบบนี้ละ อย่างนี้เลยไอ้เหี้ย กูถึงกินวิปครีมไง แรงมากอ่ะ
ก็ birthday ไง
เกิดใหม่เลยอ่ะ <laughs> อันนี้แรงมากอ่ะ คำถามโอเคมีทิชชู่
น่ารักรูปนี้รูปรูปนี้ได้เพราะอะไร
อ๋อรูป
กับกูที่ถือแก้วเบียร์อยู่
แมวแมวแมว
อุ้ย
ถึงแล้วอ่ะ